สวัสดีค่ะ คนเกิดวันจันทร์ทุกทุกคน มาเจอแม่หมออีกสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกา จากวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ มี มาฝากเล็กๆค่ะ เห็นดอกไม้เยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดค่ะ ความสุขความทุกข์เหมือนดอกไม้นะคะ ไม่จีรังยั่งยืนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ขอให้คุณมีกำลังใจ ทุกทุกวัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ Judgment นะคะ การแจ้งข่าว การประกาศผล หน้าไพ่บอกถึง คนเราทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น หรือยังหมายถึงการเกิดใหม่ การฟื้นตื่น การมีชีวิตที่ดี มีความคิดดี จิตวิญญาณที่งดงาม การหลุดพ้นสภาวะที่เศร้าหมอง สู่สิ่งที่เป็นเสรีภาพ อิสรภาพ หลุดพ้นจากห้วงทุกข์ทรมาน คุณออกมาได้แล้วนะคะในสัปดาห์นี้ ฟังคำทำนายเลยค่ะ การเงินคนวันจันทร์จะได้มาจาก ที่ไม่ได้คาดหวังนะคะ ถ้ามีปัญหาก็ปรับเอาตัวรอด การเงินเรื่องการเงินไปได้ตลอดสัปดาห์ค่ะ อาที่ผ่านมาถ้าดีอยู่แล้ว เรื่องการเงินมาถึงวันนี้ การเงินของคุณก็จะดีมากขึ้นกว่าเดิม ได้เงิน ตกเบิก เงินค้างจ่ายอื่นๆ เรียกว่าการเงินดีเงินคล่องตลอดสัปดาห์นะคะ การงานคนวันจันทร์ค่ะ ที่ผ่านมามีอุปสรรคอะไร ถ้าคุณอยู่ได้ถึงวันนี้ สิ่งดีๆเกี่ยวกับงานจะส่งผลในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงาน เรื่องงานต่างๆที่ตกค้างคุณก็จะทำสำเร็จ ถ้าคุณคิดเปลี่ยนงานก็ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ การเปลี่ยนอาชีพก็ได้ผลสำเร็จค่ะ คิดจะเปลี่ยนอะไรเรื่องงานสำเร็จนะคะ มาความรักคนวันจันทร์ คนที่คบกันมานานๆ อาจมีการแต่งแบบปุบปับ ในสัปดาห์นี้แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ คนโสดคนไม่ก็มีโอกาสพบเจอ คนที่ใช่แบบไม่คาดคิดมาก่อน คนครองเรือนที่ผ่านมา หากหมางเมิน เพราะมีปัญหาบางอย่าง โกรธเคืองกัน ก็มีโอกาสกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ สุขภาพคนวันจันทร์ คนที่คอยดูแลสุขภาพมาตลอด คุณก็แข็งแรงดีค่ะ ส่วนคนที่ละเลยตัวเองก็อาจกำลังกังวลใจ ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือมีอาการมีสัญญาณให้รู้บางอย่าง อย่าได้ประมาทต่อไปนะคะ ยังไม่สาย ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่เกิดวันจันทร์ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ กดไลค์ กดแชร์ จะได้มีคลิปหน้า คลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ